สวัสดีค่ะ กลับกันมาแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของสมุนไพรของเราที่เป็นยาครอบจักรวาลสามารถรักษาได้ทุกโรคค่ะ ทั้งมะเร็งเบาหวานแถมรักษาตับได้ด้วยนะคะโอ้โหนอกจากนี้เนี่ยช่วงนี้ยังมีฝุ่น PM 2.5 เยอะมากๆเลยใช่ไหมนะคะ แน่นอนว่าสมุนไพรของเราเนี่ยก็สามารถช่วยป้องกันได้ค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าดิฉันจะมาพูดอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการหลอกลวงได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกินสมุนไพรตัวนี้มาได้2 เดือนแล้วครับ ตอนแรกผมเป็นมะเร็งระยะ3ตอนนี้ผมหายเป็นปกติแล้วครับ ร่างกายแข็งแรงดีมากเลยครับผม
โอ้โห ฟังจากผู้ใช้งานจริงแบบนี้แล้วเนี่ย ทุกคนยังไม่สั่งกันอีกเหรอคะ ถ้าทุกคนสั่งตอนนี้นะคะ เพียงกระปุกละ 99 บาท แถมอีก 2 กระปุกนะคะ ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยสามารถสั่งกันได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ช้าหมดอดนะจ๊ะ
เฮ็ดหยังนี่ยายเอากาแฟเจ้า เฮ็ดหยังอะ
สั่งสมุนไพรจากโทรทัศน์
สั่งของ อันเนี้ย สั่งของโทรทัศน์โอ้ย มันเชื่อถือได้อยู่ติยาย
เชื่อถือได้ นี่มันรักษาได้ซุโรคอีหลีเดะนี่ มีคนซื้อมาตั้งบักหลายคน
โอ้ย เจ้ารู้บ่สั่งของนี่ อันที่เจ้าสั่งอยู่นี่อิหยังเกาะสมุนไพร มันเชื่อถือบ่ได้ อันสมุนไพรนี่ที่เจ้าสั่งนี่ มันบำรุงร่างกายบ่ได้รักษาพู้นรักษาไปหาหมอพู้น โอ้ย รู้บ่สั่งของในโทรทัศน์นี่ ตั๋วทันทันเดะนี่มีแต่ตั๋ว มีแต่เสียกับเสียนอกจากสิบ่ได้รักษาแล้วถูกตั๋วอีกต่างหาก โอ้ย เตือนเพราะรักนี่ยายรู้บ่มันตั๋วนี่ รักฮอดเตือนนี่อย่าไปกินสมุนไพรนั่น เอานี่กาแฟ โอ้ย นี่กินส่ำนี่ กินส่ำนี่ล่ะ พอ